สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่จะมาแนะนำอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ไม่ควรพลาดสำหรับสายทัวริ่งของเราก็คือ อย่างที่ท่านเห็นก็คือวินชิลนะครับ วินชิลก็จะมาคู่กับเอ่อ handlebar ทรงสูง วินชิลก็ทรงสูงอ่า handlebar หลังจากที่ผมเคยทำวิดีโอก่อนหน้านี้ไปแล้วทำให้เรานั่งหลังตรงมากยิ่งขึ้นโอเคถ้านั่งสบายขึ้นแต่ลมก็โดนโดนตัวเรามากยิ่งขึ้นซึ่งเราจะมาแก้ปัญหาโดยการใส่วินชิล ในการตัดลมซึ่งวินชิลที่ผมใช้ตัวนี้ก็จะเป็น CB500x นะครับ เป็น ทรงกีวีสูงเนาะ CB ห้าร้อย เอ็กซ์ ซึ่งได้มาจากร้าน ทู เอ็น Rider Shop นะครับพี่เขาก็ใจดีลดราคาให้ ตัวนี้ก็ราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทอ่ะ ส่วน ส่วนใส่เข้าไปแล้วเป็นยังไงก็ลมก็จะผ่านตัวนะครับซึ่งมีความสูงมากกว่าเดิมเนาะอย่างของเดิมก็จะอยู่ตรงนี้ผมยังไม่ทันถอดออกแต่ว่าผมจะทำให้วิดีโอต่อไป ก็สูงประมาณหนึ่งคืบนะครับลมก็จะโดนอยู่บริเวณหน้าผากของผมนะครับสำหรับ <coughs> วินชิลตัวนี้ซึ่งผมก็สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนั่งหลังตรงลมโดนบนหน้าผากส่วนด้านข้างด้านข้างลมก็จะโดนบริเวณ ท่อนแขน ท่อนแขนด้านบนนะครับแต่ว่าไม่โดนหัวไหล่นะโดนท่อนแขนด้านบนก็ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับความเร็วที่ทำได้สูงสุดของรถคันนี้ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงผมก็ได้ทดสอบมาแล้วเมื่อเช้านี้ในการขี่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโล หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับที่ความเร็ว ก็มีหนึ่งร้อยสิบบ้างหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบบ้างบางช่วง ส่วนที่ความเร็วสูงก็ มันก็จะเกิด ลมป่วนนะครับ มันจะได้ยินเสียงพึบพับพึบพับซึ่งผมว่ารถที่ติดวินชิลสูงก็จะเป็นเรื่องธรรมดาความเร็วที่เหมาะสมที่ผมใช้นะครับสำหรับผมนะครับสำหรับผมก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะก็จะพอดีนั่งหลังตรง ไม่ปวดหลังลมไม่โดนขี่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบผมว่าก็น่าจะ work ที่สุดแล้ว ส่วน เรื่องของอะไรกันเรื่องของวิธีการใส่ใส่ยังไงเจาะยังไงเพราะว่า ห้าร้อย เอ็กซ์ มันก็ไม่ใช่ มันมันใช้คนละอย่างกับหนึ่งร้อยห้าสิบอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะทำเป็นวิดีโอต่อไปแล้วกันว่าเราจะเจาะยังไงวัดแค่ไหน แปะเข้าไปนะครับแล้วก็ จะทำวิดีโอในการถอดของเดิมด้วยแล้วกัน ถอดถอดของเดิมด้วยแล้วกัน สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากในการติดตามรับชมรับฟังนะครับสุดท้ายก็ขอบคุณ ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆด้วยการ ซับสไครบ์ ให้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ